ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่า ณที่นั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า วิปัสสี ทรงสวดพระปาติโมกข์ในที่ประชุมพระภิกษุสงฆ์ ดังนี้ ขันติ คือความทนทานเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า พระนิพพานเป็นธรรมอย่างยิ่ง ผู้ทำร้ายผู้อื่น ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย การไม่ทำบาปทั้งสิ้น การยังกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้าย หนึ่ง การไม่ทำร้าย หนึ่ง ความสำรวมในพระปาติโมกข์ หนึ่ง ความเป็นผู้รู้ประมาณในภัตตาหาร หนึ่ง ที่นอนที่นั่งอันสงัด หนึ่ง การประกอบความเพียรในอธิจิต หนึ่ง หกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย